สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับเป็น Ford Raptor นะครับ เครื่อง V6 นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูงานติดตั้งนะครับ กล้องหน้าหลังนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตัดต่อนะครับ ไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่ ผมจะให้ดูมุมมองด้านหลังนะครับ ว่าเก็บเนียนแค่ไหนนะครับ เห็นไหมเบาะสวยๆ ตัวกล้องขึ้นอยู่ตรงนี้เลย ส่องไปด้านหลังตามขอบเห็นไหมครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้อง กังวลนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะเหมือนเดิมเลย แล้วก็มุมมองของกล้องหน้ามาดูกัน ขึ้นอยู่ตรงกลางให้เลย เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ ตามขอบเห็นไหมแอร์แบ็กซ้ายขวานะครับ เราหลบให้ด้านขวานะครับลูกค้าแล้วก็ตัวกล้องขึ้นอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับอยู่ตรงกลางพอดีเลยสวยๆเลย ไม่เกะกะสายตานะครับ เรามีภาพถ่ายนิ่งนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ งานติดตั้ง สงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเนี่ยนี่ครับตัวกล้องขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับสวยๆเลย ไม่เกะกะเห็นไหมครับ ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับ ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ แล้วก็มุมมองด้านหลังเนี่ยส่องออกไปเนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะครับสวัสดีครับ